สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านข้ามฝั่งไปยังฟากราชวงศ์อังกฤษ ห่างหายกันไปนานกับข่าวเกี่ยวกับเมแกนมาร์เคิล เมแกนมาร์เคิลได้รับการจัดอันดับให้เป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของราชวงศ์อังกฤษ โดยผลการสำรวจเผยให้เห็นว่าดัชเชสแห่งซัสเซกได้รับคะแนนสูงสุดโดยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจทั่วโลกจากออนไลน์ ในขณะที่ดัชเชสเคทแห่งเคมบริดจ์ได้ที่สองโดยคะแนน สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าคะแนนของดัชเชสเคทห่างจากดัชเชสเมแกนเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทางด้านควีนเอลิซาเบธที่สองที่ตามมาติดๆแบบหายใจรดต้นคอโดยคะแนน สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าปีนี้เราจะไม่ได้เห็นดัชเชสแห่งซัสเซกออกงานสังคมเท่าไหร่นัก เพราะนับตั้งแต่ที่เมแกนประกาศถอยจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูง เธอก็ต้องยุติบทบาทการเป็นผู้แทนของราชวงศ์ อย่างไรก็ตาม ดัชเชสเมแกนยังคงทำงานผ่านทางซูม เช่นในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสที่ผ่านมา หรือจะเป็นการออกไปวางช่อดอกไม้ในวัน Remembrance กับเจ้าชายแฮร์รี่ที่สุสานแห่งชาติลอสแองเจลิสเป็นต้น อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าแม้ดัชเชสเมแกนจะออกงานสังคมน้อยลง แต่ความนิยมของเธอไม่ได้ลดลง ตรงกันข้ามกับเจ้าชายแฮร์รี่ที่ความนิยมของพระองค์ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ภายหลังจากที่พระองค์ประกาศลดบทบาทและถอยจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ ถึงอย่างไรก็ตาม เจ้าชายแฮร์รี่ก็สามารถเอาชนะเจ้าชายวิลเลียม พระเชษฐาในฐานะราชวงศ์อังกฤษที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยพระองค์อยู่ในลำดับที่สี่จากผลการสำรวจของออนไลน์ ทั้งนี้การสำรวจเกิดขึ้นหลังจากคำวิจารณ์เกี่ยวกับเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนได้รับรางวัลจากองค์กรการกุศล อาร์ชิเวล ตามรายงานของ The Sun โดยข่าวดังกล่าวทำให้เกิดความขัดแย้งจากแฟนๆราชวงศ์ที่กล่าวหาว่า ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกพยายามแข่งขันกับสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆที่อยู่ภายใต้ควีนเอลิซาเบธที่สอง